การแปลงไฟล์ PDF ลงในงานนำเสนอของเรา จะเป็นรูปแบบไหนบ้าง หลังจากกดอัปโหลดไฟล์งาน PDF เข้ามาแล้ว จะโชว์งานตรงแถบด้านขวา เราสามารถคลิกเลือกงานเพื่อนำเข้ามา โดยลากเข้าไปใน topic ที่เราต้องการ เมื่อเพิ่มเข้ามาแล้วก็จัดวางตำแหน่งให้เหมาะสม และปรับสีปรับขนาดตามความต้องการ และนี่คือรูปแบบของการแปลงไฟล์ PDF เข้ามาในงานนำเสนอ Prezi